ของเดิมนะครับ เปิดฝั่งขวาด้านบนตรงนี้ จะอยู่ด้านใน แต่ของใหม่ที่ซื้อมานะครับ อันนี้เป็นด้านตัด ด้านมนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใส่เข้าไปมันสลับด้านกัน มันก็จะใส่ไม่ได้ จากบล็อกเดิมครับ วิธีการที่จะสลับหัวตัวนี้ให้กลับมาเป็นเปิดฝั่งขวานะครับ เปิดจากฝั่งมือขวา ก็คือดันตัวนี้นะครับ มันก็เด้งขึ้นมาละ ก็หมุนได้ละ หมุนหัวมัน เพื่อให้ฝั่งโค้งมาอยู่ฝั่งที่เราต้องการนะครับ แล้วกดลงกระดังแก๊กของมันนะ ลงละ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นฝั่งเดียวกันละ ฝั่งมนทั้งคู่ นี่ นี่นะครับ เอ เรียบร้อยก็อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วนะครับ แบบนี้ ขยับไปแบบนี้นะครับ ประตูเข้าตรงนี้ เนี่ยก็จะเห็นชัดละ พอดีกันเป๊ะ
เอาไหมจ้าส้มหวานหวานจ้าส้มหวานส้มลูกใหญ่ๆจ้า